สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเรามาอัปเดตรถตู้กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตรถตู้ปี 2017 ค่ะนะคะคันนี้นะคะ Toyota Commuter 3.0 เกียร์ธรรมดารถปี 2017 ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 719,000 บาทนะคะสำหรับรถตู้คันนี้ค่ะ ได้เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ธรรมดา นะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะคันนี้ก็สามารถออกได้ค่ะ ลูกค้าเป็นพนักงานรับสดก็สามารถออกได้ค่ะ ขอรายได้นะคะ สำหรับคนซื้อนะคะ 17,000 บาทขึ้นไปนะคะสำหรับคนซื้อนะคะ ขอคนค้ำ1คนนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ นะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ รายได้ cover 2 เท่าของค่างวดก็สามารถจัดได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ซื้อคนเดียวได้เลยค่ะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะสำหรับรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่มองหารถตู้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามปุ้ยได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกได้เช่นกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดภายในของรถกันบ้างค่ะ ว่าสภาพรถเป็นยังไงกันบ้าง นะคะสำหรับรถตู้ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งรถสไลด์นะคะ ทั่วไทยเลยนะคะคันนี้อัปเดตให้หลังจากนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะไมล์วิ่งอยู่ที่ 141,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับรถตู้ปี 2017 คันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 0641462466 ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ สภาพรถเดิมๆเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานราชการนะคะ รถไม่มีประวัติชนนะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีการตัดต่อไม่มีการเปลี่ยนเครื่องมาแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถสภาพเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ค่ะ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนัง3แถวเลยนะคะ เป็นเบาะขนาดใหญ่เบาะ VIP นะคะ รถปี 2017 คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ สภาพหลังคาเดิมๆนะคะ คันนี้นะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่สนใจสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์จัดฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะสำหรับคันนี้จัดฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะคะสำหรับรถตู้คันนี้ถือว่าตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่ ได้เป็นรถปี 2017 ด้วยนะคะ รถตู้สภาพพร้อมใช้งานรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดรถนะคะสวยน่าสนใจรถเดิมสภาพเดิมๆแบบนี้ค่ะ นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ค่ะ หรือแอดไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ค่ะ นะคะแอดไลน์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จิ้มกดเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ ติดต่อหาปุ้ยเพชรยนต์โดยตรงได้ค่ะ 0641462466 ค่ะ นะคะรถสภาพสวยเดิมๆคันนี้ยังไม่ติดจองค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นะคะ เอกสารต้องใช้อะไรบ้างค่ะ ติดต่อสอบถามที่เบอร์ 0641462466 นะคะ ในส่วนของตัวฝาครอบล้อเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ลูกค้านะคะ คันนี้ได้ยางฟรีสโตนนะคะ ยางฟรีสโตน คันนี้จะได้ยางปี 2019 เรียบร้อยนะคะ นะคะเข้ามาจอดด้านในนะคะ จะมีรอยขี้โคลนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างรถให้ลูกค้าใหม่นะคะ ก่อนที่เรารับรถนะคะ สำหรับรถตู้คันนี้นะคะ รถสวยน่าสนใจสภาพรถเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ค่ะ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ รายละเอียดรถสวยสภาพรถดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนแน่นอนค่ะ นะคะอย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยค่ะนะคะปุ้ยจะมาอัปเดตรถ นะคะ คันใหม่คันไหนนะคะคันไหนที่รถนะ หลุดจองรถเข้าใหม่รถสภาพดีๆรถสวยๆนะคะคันไหนน่าสนใจจะมาอัปเดตให้อย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ